สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็กลับมาเจอกันอีกรอบนะครับผมในช่วงสายๆนะครับ วันนี้ก็มีสูตรลับหลักหน่วยบนแมนเวอร์นะครับ ก็จะมาลงมาให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูเอาไว้พิจารณากันนะครับ ในการหาเลขเด่นในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับ ว่าหลักหน่วยบนงวดนี้นะครับผมน่าจะเป็นตัวไหน สูตรนี้ผมก็ดูแล้วแหมมันมันน่าลุ้นทีเดียวนะครับ ก่อนจะไปดูสูตรคำนวณที่ผมนำมาฝากก็ดูคำเตือนนิดนึงนะครับ ผมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะครับผม มาดูกันเลยนะครับผม สูตรลับหลักหน่วยบนนะครับ มาดูวิธีการคำนวณ งวดแรกก็แล้วกันนะครับย้ำว่าสูตรนี้เข้าหลายงวดมากนะครับ แต่ว่าผมจะคำนวณให้ดูแค่ สองสาม งวดพอนะครับผม จะใช้ตั้งแต่งวดที่ออก ศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า นะครับ สองตัวล่าง สอง สอง เป็นเกณฑ์คำนวณให้ท่านผู้ชมดูนะครับ วิธีการคำนวณเราก็จะใช้หลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ เลขนี้นะครับ เลขสี่ บวก หลักหน่วย สองตัวนี้นะครับ บวกกันได้เท่าไหร่นะครับ เอามาวางไว้นะครับ สี่บวกศูนย์ได้สี่ นะครับ แล้วนำ หลักหน่วย หน้าครั้งที่สอง ตัวนี้นะครับ มาบวก ก็นำเลขห้ามาบวกนะครับผม ผลลัพธ์สี่บวกห้าได้เก้า นับเพิ่มไปทีละสองนะครับเก้าก็สิบ สิบเอ็ด สอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตำแหน่งนะครับ คือบวกเพิ่มทีละสอง ก็ไล่ลงมาเลยเนาะทีละสองนะครับ ก็ได้ตัวเด่นห้าตัวที่จะมา หลักหน่วยบน แต่ว่ามันมีเยอะเกินเราจะไม่รู้ว่ามันจะมาตัวไหนนะครับนี่คือปัญหานะครับ คราวนี้มาดูสูตรที่เราจะเอามาตัดนะครับผม สูตรที่เราจะเอามาตัด เราใช้ หลักแสน บวกหลักหน่วย สองตัวนี้นะครับผมบวกกัน ศูนย์บวกห้า ได้ห้า บวกนะครับผมและนี่แหละครับผมถึงบอกว่าสูตร สูตรลับ <laughs> นะครับผม สูตรลับ ตัวที่จะมาบวกนะครับ มันได้เลขหนึ่ง ครับพวกนี้มันได้เลขหนึ่ง คุณบวกกันแล้ว มันจะได้เลขหกนะครับ หก เจ็ด แปดนะครับอันนี้บวกบวกทีละหนึ่งนะครับ ไล่ลงมา เราก็มาดูตัวที่ชนกันนะครับผม ตัวที่ชนกันมันจะมีแค่ เลขเดียวนี่เลขเจ็ด นะครับ มันได้เลขเจ็ดคือเลขเดียว ที่จะมาหน่วยบนนะครับงวดถัดมามันออกห้าหกเจ็ดนะครับ ห้าหกเจ็ดเลขเจ็ดนี้เข้า ห้าหกเจ็ด เข้าหน่วยบนถือถือว่าถูกต้องนะครับอ่ะมาดูงวดถัดมานะครับ นี่นะครับหลัก ร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง สี่บวกเก้า ก็ได้สิบสาม ได้เลขสาม บวก อันนี้ เอาหลักหน่วยหน้าครั้งที่สอง นะครับเอาเลขสี่มาวาง บวกกันก็ได้เจ็ด สามบวกสี่ได้เจ็ด เจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ด สองสิบสามสิบสี่สิบห้า นะครับ เดี๋ยวผมขยับนิดนึง ได้สิบสี่สิบห้าได้ห้าตัวเด่นที่จะมาหลักหน่วยนะครับผม สูตรที่สองใช้เลขแปด บวกเลขเจ็ด สองตัวนี้บวกกันนะครับ แปดบวกเจ็ดได้สิบห้านะครับผมได้สิบห้า บวกนะครับผม เลขลับก็คือเลขหนึ่งอีกแล้วนะครับตัวนี้ ผมก็บวกในนี้นะครับผม ถ้าบอกเดี๋ยวมันก็ไม่รับนะครับถ้าบอกเดี๋ยวมันไม่รับรอลุ้นงวดนี้ว่ามันจะมาไหมนะครับผมมันจะได้เลขหก เจ็ด แปดนะครับได้ตัวเดิมหกเจ็ดแปด ตัวที่ชนกันนะครับผมก็มีเลขเจ็ดนี่นะครับ ส่วนเก้าหนึ่งสามห้าไม่เหมือนนะครับเหมือนแค่เลขเดียว นี่คือเลขเจ็ด งวดถัดมามันออกเก้าหกเจ็ดนะครับ เก้าหกเจ็ด เจ็ดมันมาในตำแหน่งหน่วยบนถือว่าถูกต้องนะครับ สูตรนี้เข้าหลายงวดมากนะครับผมแต่ว่าจะคำนวณให้ย้อนหลังไปเป็น เจ็ดแปดงวดนะมันจะเยอะไปนะครับมาดูงวด ที่ออกสองห้าแปดนะครับ ใช่ตัวนี้นะครับ ร้อยหน้าที่หนึ่งบวก หน่วยหน้าครั้งที่สองหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับผมพูด ผิดแปดบวกหก ได้สิบสี่ นะครับ ก็เอาเลขสองตัวนี้นะครับผม มาบวก สี่บวกสองได้หก หกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ เอาได้หกแปดศูนย์สองสี่ นะครับ ตัวนี้ก็ใช้หลักแสนเลขห้าบวกหลักหน่วยเลขเจ็ด นี่นะครับ ห้าบวกเจ็ดได้สิบสอง อ่าส่วนเลขลับของเรานะครับ ได้เลขห้านะครับเลขลับได้เลขห้า ตรงนี้ บวกกันได้เจ็ด เจ็ด แปด เก้านะครับเจ็ดแปดเก้านะครับผมตัวที่ชนกัน ก็คือเลขแปด นี่ มันได้เลขเดียวนะครับได้คือเลขแปด ก็งวด ล่าสุดนะครับผมที่ออกสองห้าแปดนี่นะครับสองห้าแปด มันเข้าสองห้าแปด เข้าแปดหลักหน่วย ถูกต้องนะครับเอามาดูงวดที่จะถึงในวันที่สิบหกนะครับผม สามบวกสอง นี่สองตัวนี้บวกกัน ได้ห้า บวก หลักหน่วย หน่วยหน้าครั้งที่สองเลขห้านะครับ ห้าบวกห้าได้สิบก็ได้ศูนย์ สอง สี่หก แปด ห้าตัวนะครับบวกทีละสอง หนึ่งสองสามสี่ห้า ศูนย์สองสี่หกแปดห้าตัวนี้จะมาหลักหน่วยนะครับ โอ้เยอะนะครับบางท่านก็ชอบศูนย์ชอบสองชอบสี่ชอบหกชอบแปดชอบไม่เหมือนกันในตัวไหนมันจะมาก็คาดการณ์ไม่ถูก หลักแสนเลขสาม หลักหน่วยเลขแปดนะครับ สองตัวนี้บวกกัน ได้สิบเอ็ด บวกนะครับผม ตัวที่ ผมก็บวกในนี้นะครับ ได้เลขศูนย์เลขลับได้เลขศูนย์นะครับผม นี่บวกกันได้เลขหนึ่ง สอง สามนะครับได้เลขหนึ่งเลขสองเลขสาม นะครับ ตัวที่ชนกันนะครับผม นี่มันชนกันที่เลขสอง นะครับชนกันที่เลขสอง ตัวเดียว ที่คาดว่าน่าจะมาใน หลักหน่วยบนในงวดที่จะถึงนี้นะครับผมแต่ว่าไอ้ตัวที่จะมาบวกในตัวนี้ผมขออุบไว้ก่อนนะครับ สูตรลับเดี๋ยวมันก็จะไม่ลับ <laughs> นะครับผม แต่ว่าผมก็คำนวณให้ดูนะครับ ว่ามันชนตัวไหนนะครับคำนวณให้ดูว่าชนตัวไหนจะมาหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับจะมาหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน มันได้เลขสองนะครับผม ไม่งั้นผมก็ไม่จับชนที่เป็น หน่วยบน นะครับ เนี่ยหน่วยบนที่ชนสามสูตร เห็นไหมครับหน่วยบนที่ชนสามสูตรผมทำชนไว้นะครับ มันได้เลขสองนะครับมันได้เลขสอง อ่ามันตรงกันนะครับผมมันตรงกัน เอออันนี้คือตรงกันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแล้วผมจะมาจับชนสองให้นะครับซึ่งสูตรหลักหน่วยที่เป็นเลขอื่นก็มีเยอะนะครับ หลักหน่วยบนที่เป็นเลขอื่นที่ไม่ใช่เลขสองมีเยอะมากนะครับผมมีหลายสูตรมาก แต่ทำไมผมถึงชอบเลขสองนะครับ เออผมก็สูตร สูตรในตำราผมมีหลายตัวนะที่เป็นเลขสองนะครับมีหลายตัวที่เป็นเลขสอง ดังนั้นสูตรนี้ก็เป็นสูตรหนึ่ง ที่ทำแล้วมันได้เลขสองเออมันทำได้แล้วได้เลขสองแต่ย้อนหลังไปนี่มันเข้าเกินมากกว่าเจ็ดงวดแปดงวดมันเยอะกว่านั้นนะครับ ก็ลองดูนะครับผมในงวดที่จะถึงนี้เลขสองมันจะมาหลักหน่วยบนจริงไหมนะครับผม ไม่มีใครตอบได้นะครับต้องไปรอลุ้นในวันที่สลากออก ใครชอบหลักสิบตัวไหนก็ลองมาจับใส่ดูนะครับ หลักสิบมีหลายตัวมากนะครับผม อันนี้เลขเด่นหลักสองเลขสองนี่ก็น่าจะอยู่ที่เลขสองแหละหลักหน่วย ก็ลองดูนะครับผมเป็นแนวทางถ้าเข้าถ้างวดที่จะถึงนี้นะครับผมวันที่สิบหกนี้ถ้ามันเข้าเลขสองจริงนะครับ งวดหน้าเดี๋ยวผมก็จะคำนวณเอาไว้ให้เป็นแนวทางต่อนะครับผม ก็จะคำนวณไว้ให้เนาะมันก็ได้ตัวเดียวนะนะครับหลักหน่วย จะมาไม่มาก็รอดูในวันที่สิบหก อ่ะช่วงนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับผมสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะครับสูตรทุกสูตรที่คำนวณได้ไม่ใช่ว่ามันจะออกทุกครั้งเสมอไปนะครับบางครั้งมันอาจจะหลุดก็อาจจะเป็นไปได้เช่นกันก็อยู่ที่จังหวะอยู่ที่ดวงด้วยนะครับพอบางครั้งพองวดจะเอามันไม่ออกก็มีเยอะนะครับ ดังนั้นก็ดูไว้เป็นแนวทางเนาะเลขสองหลักหน่วยนะครับชัดเจนนะครับงวดนี้ คุณภาคินบอกชอบศูนย์นะครับเบอร์นั่นแหละครับสูตรมันก็มีเยอะเนาะไม่รู้มันจะมาสูตรไหน อาจจะไม่ตรงใจกับท่านผู้ชมก็ต้องไปรอวัดกันในวันที่สิบหกเท่านั้นนะครับผมเราถึงจะรู้นะนะครับผมตอนนี้หลายหลายคนก็หลายเลขนะครับหลายสำนักก็อาจจะตัวเลขไม่เหมือนกันนะครับผม บางท่านอาจจะชอบเลขศูนย์ชอบเลขเจ็ดชอบเลขห้าชอบเลขสี่เลขสามโหมีหลายตัวหลักหน่วยบน จะมาตัวไหนนี่ยังยังไม่ทราบเหมือนกัน แต่ที่แน่ๆมันมีคนถูกอยู่แล้วนะครับ เออมันมีคนถูกอยู่แล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าใครจะให้ถูกแค่นั้นแหละนะครับไม่รู้ใครจะให้ถูก ทุกที่ก็ตัวเลขแตกต่างกันมันก็ย่อมมีคนที่ถูกคนที่ผิดเป็นเรื่องธรรมดานะครับ มันอยู่ที่ตัวท่านผู้ชมต่างหากนะครับว่าชอบตัวไหนนะครับ ชอบสองหรือเปล่าถ้าไม่ชอบสองก็ต้องไปมองดูตัวอื่นนะครับโดยส่วนตัวผมแล้วผมชอบนะ นะครับผมชอบอยู่สองต่อสองกับตัวนะครับผมผมอาจจะชอบเลขสอง ชอบเลขสี่เลขห้านะครับหลักหน่วยบน แต่เลขสองนี่มันมันติดอยู่ในสูตรเด่นอย่างที่ผมบอกที่ทำให้ดูนะครับมันติดอยู่หลายสูตรมากนะครับเลขสอง ดังนั้นก็เป็นเลขเด่นตัวแรกๆเลยที่ผมคาดว่าน่าจะมานะครับไม่รู้จะมาจริงหรือเปล่าแค่นั้นเอง ตรงนี้ฝากไว้เป็นแนวทางแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวก็ค่อยเจอกัน อีกทีเดี๋ยวมีสูตรไหนที่น่าสนใจจะลงไว้ให้นะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดนะครับผมสวัสดีครับ